สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ฉายาวันณะท่านนี้คือ องค์ สีเหลืองขมิ้นนะวันณะท่านนี้จะออก สีเหลืองขมิ้นนะเพื่อนสมาชิกนี่ บางท่านก็บอกว่าสีเหลืองฟักทอง สีเหลืองฟักทองกับสี เหลืองขมิ้นนี่จะคล้ายๆกันนะ สีเหลืองขมิ้นก็จะเข้มนะ เข้มกว่าสีเหมือนเราดูสีขมิ้นนะ ขมิ้นแห้งขมิ้นผงนะเพื่อนสมาชิกลักษณะคล้ายกัน แต่ถ้าหากว่า ฟักทองก็จะออกสีแบบจางๆหน่อย จางๆอย่างองค์เนี้ย ถ้าจะว่าไปแล้วสีฟักทองก็ใช่นะ สีเหลืองขมิ้นก็ถูกแต่ก็เอาเป็นว่าสีเหลืองๆอย่างเงี้ยมีมาในตำรา ที่ครูตียมไว้ได้กล่าวไว้นะเพื่อนสมาชิก เราสังเกตดูได้ แต่ว่าพิเศษหน่อยองค์นี้ก็คือ มวลสารเรียกว่า มวลสารก้นครกนะ มวลสารก้นครกก็หมายถึงว่า เราจะเห็น มวลสารเม็ดใหญ่ๆหลายเม็ดอยู่ในองค์พระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิกเคยได้ยินไหมครับเคยผ่านตามาบ้างหรือเปล่า คือเป็นพระในยุคปลายนะ ยุคต้นยุคกลางเนี่ยบล็อกพิมพ์อันไหนที่แตกหักชำรุดนี่เจ้าพระคุณสมเด็จก็จะเก็บไว้พอมาในยุคปลายเนี่ย ตำราก็บอกว่าท่านได้บอกหลวงตาคำ นำพระ เรียกว่าบล็อกพิมพ์พระต่างๆนะ ที่เก็บไว้หลากหลายปีเนี่ยนำมาบดสับโขลกให้ละเอียดแล้วก็เอานั่นแหละ เอา มวลสารที่สับโขลก ให้ละเอียดของแม่พิมพ์แหละมาเป็นมวลสารพระสมเด็จอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ มีมวลสารเม็ดใหญ่ๆนะ เม็ดใหญ่ๆ หลายเม็ดนะเม็ด2เม็ด3เม็ดนะอยู่ในเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะอันนั้นไม่ใช่มวลสารนะ ไม่ใช่ก้อน ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง นะดินโป่งเรืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองไม่ใช่ประเภทพวกนั้นแต่ว่าเป็น ประเภทที่ เป็นส่วนหนึ่งของ แม่พิมพ์ดังที่กล่าวมาข้างต้นนะอย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่โอ้โห2เม็ดใหญ่ติดด้านหน้าเลยนะเนี่ย นี่ก็2เม็ดติดกันอย่างเงี้ย คลาสสิกมากนะนี่เม็ดหนึ่งนะเนี่ยนี่อีกเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง อยู่ประพักอีกเม็ดหนึ่งนะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่างเงี้ย โหถือว่าแบบใครมีพระสมเด็จเนื้อก้นครกที่กล่าวกันเนี่ย พ่อใหญ่มหา แนะนำเรา เราไม่ต้องปล่อยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจนะเรามีข้อมูลอยู่แก่ใจเรา รู้แหล่งที่มาที่เราไปนำมา เนี่ย รู้แก่ใจเราดีเนี่ย <coughs> เก็บรักษาเถอะครับ เงินทองอ่ะมีมาก็หมดมีมาก็ใช้จ่ายนะ ปัจจัยสี่เราไม่ค่อยเดือดร้อนเราก็อยู่ไปเพียงแค่ว่าเรามีพระสมเด็จที่คิดว่าแท้แน่นอนสำหรับเรา นะ เราอย่าไปคิดว่าตายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปอันนั้นเป็นเรื่อง ของเขา นะ เป็นเรื่องที่หลังความตายที่เราไม่สามารถรู้ได้แต่ ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเรามีพระสมเด็จแท้ๆเนี่ยอยู่กับตัวเราเนี่ยถือว่า ท่านก็ไม่เก็บไม่จนไม่ลำบากนะครับพออยู่พอกินนะ พออยู่พอกินอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยก็ไม่ร่ำไม่รวยก็พออยู่พอกินนะเลี้ยงดูฐานะครอบครัว ไม่ขัดสนเราก็โอเคแล้วนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเราดู ซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เนี่ยก้อนมวลสาร ที่เป็นแม่พิมพ์พระมีทั้งแม่พิมพ์ไม้แม่พิมพ์อิฐแม่พิมพ์ปูนแม่พิมพ์หินก็มีนะ ตามตำราว่าไว้อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิก สมเด็จวัดระฆังทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหานำมาลง ช่วงสัปดาห์นี้เอามาเจาะจุด ตรงจุดที่เพื่อนสมาชิกอยากดูเนี่ยหลายท่านก็สังเกตดูเพื่อนสมาชิกดูเนื้อด้านในเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อด้านในเนี่ย เขาจะม้วนใช่ไหมม้วนหด ลักษณะเนื้อพระสมเด็จเห็นไหมครับม้วนหด ดูงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกันทุกจุดนะ ไม่มากก็น้อย ไม่มากก็น้อยเราก็ต้องเจอ เนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับในการย่นการหดของเขาเนี่ย ถ้าเป็นของเลียนแบบก็จะตึงเขาจะไม่ปานี่หรอกนะ เขาก็จะเป็นเส้นตึงคมตึงคมตึงคมอ่ะ แต่ของแท้เขาก็จะมีรอยยุบรอยบิดออก เพื่อนสมาชิกดู ก็จะมีก้อนมวลสาร เล็กบ้างใหญ่บ้างเข้ามาแทรกปนผสมอยู่ใน องค์พระนั่นนะ เพื่อนสมาชิกดู สังเกต ดูสังเกตแล้วก็จะเห็นเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ริ้วจีวรนะ ริ้วจีวรนี่จุดที่ ข้อศอกแขนนะเพื่อนสมาชิก เห็นใช่ไหมครับในข้อศอกแขนเนี่ยหักลงมา ก็จะต่อให้เห็น เรียกเนื้อก้นครกเนี่ย บางองค์ก็มีหลายเม็ดนะเพื่อนสมาชิกเม็ดใหญ่ๆเนี่ย ไม่น่าก็หลังแขนซุ้มระฆังตุ้มหูต้องเจอแน่นอน ไม่มากก็น้อยนะ เพื่อนสมาชิก เวลาดูก็ พิจารณานะ พิจารณาตรีตรอง ให้ถ้วนทีนะ นี่คือเม็ด ใหญ่มากนะ แต่ละเม็ด แต่ละเม็ดแต่ละจุดแต่ละก้อนเนี่ย เพื่อนสมาชิก เวลาดูแล้วก็สังเกตอย่างนี้แหละ หลายเม็ด หลายเม็ดนะพระสมเด็จนะอยู่ใน ฐานอยู่ในพระเพลาหรือพระบาทอยู่ในพระกัจฉะ หน้าอกช่องรักแร้นี่เจอบ่อยนะเพื่อนสมาชิก นี่คือด้านหน้านะ ด้านหน้าพระสมเด็จก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวี เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวี เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังเราก็จะเห็นลักษณะมวลสารนะ มวลสารลอยเลยทีเดียว งาม เราก็จะเห็นเป็น จุดเล็กๆนะ คราบน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ รอยปูไตนะ รอยปูไต เราก็จะเห็น มวลสาร เรียกว่ามวลสารลอยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เรียกว่ามวลสารลอยให้เห็นกันเลยทีเดียว หาดูยากนะ ส่วนมากท่านก็จะอยู่กับกลุ่มอนุรักษ์ที่เปิดใจ ใจกว้าง ดูให้เราเห็น มวลสารลอยเลย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดดำไม่ค่อยมีแล้วหมดไป ตามกาลเวลา มีบ้างก็องค์สององค์แต่ว่า สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ รอยปูไต เป็นสิ่งที่เราต้อง ศึกษานะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวเรามาดู ขอบข้างนะนี่เราดู พระ ชัดๆไปแล้วนะ เรามาดูขอบข้าง ขอบข้างเป็นยังไง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเป็นการ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ เราจึงเห็นขอบข้างพระเนี่ย เป็นรูนะไม่เล็กก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็หนา ลึกนะ ไม่ได้ เหมือนกับเอาฟองผ้าป่า ลบหรือว่าเอามาเทียบเคียงถึงจะได้รู้ อย่างนั้นเราไม่อยู่นะ เนี่ยความงาม กล้องขยายก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเพื่อนสมาชิก นี่เราจะเห็น เม็ดนี้นะ เพื่อนสมาชิกดู อาจจะเป็นแม่พิมพ์หิน ดังกล่าวมานะ บดสับโขลกให้ละเอียด มวลสารนี่ก็ น่าจะทำมาจากบล็อก ดิน นะบล็อกไม้บล็อกปูนมีนะ มีค่อนข้างเยอะ ความงาม เพื่อนสมาชิกดู ก็สังเกตนะ เนื้อก้นครกนี่โอ้โหเยอะเลยนะ จริงเราเห็นเม็ดนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดินจิตโป่งดินจิตท่าดินจิตสะดินหลักเมือง รอยปริ รอยปริก็มีนะ ให้เพื่อนๆได้ดูทุกมุมนะ ที่เราเห็นก้อนขาวๆใหญ่ๆนี่คือเนื้อก้นครกนะ มวลสารที่ทำจาก บล็อกพิมพ์เก่าๆที่แตกหักชำรุดแล้ว เอามาผสมเป็นองค์ใหม่ขึ้นมานะ เพื่อนสมาชิกดูเราก็จะเห็นเม็ดแดงบ้างนะ ไม่มากก็น้อยโผล่มาให้เรารู้ให้เราเห็น เพื่อนสมาชิก เวลาเราดูเราสังเกต เม็ดหยก เวลาเราศึกษาเราดู เรียกว่า เป็นการเพิ่มองค์ความรู้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น เม็ดหยกก็มีนะเนี่ยเม็ดหยก เขียวๆคล้ายเม็ดหยกเนี่ยก็ เป็นแม่พิมพ์บล็อกพิมพ์เก่า ด้านข้างนี่เราก็จะเห็น ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมังผงอิเจผงเทนิสเห ค่อนข้างเยอะนะขอบข้าง ให้เพื่อนๆได้ ดูแล้วก็ ศึกษาไปพร้อมกันนะ เนี่ยเม็ดแดง เนี่ยสวยงาม เรา ค่อยๆดูไปนะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็นบ่อน้ำตา บ่อใหญ่มากนะเพื่อนสมาชิกนี่ ลักษณะ การปาดเห็นไหมนี่คือด้านหน้า เนี่ยด้านหลังนะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เราก็จะเห็น นี่คือสมเด็จวัดระฆังเนื้อก้นครกนะ พิมพ์ใหญ่อกวี เราจะเห็นรูปทรงนี้ จากองค์ครูที่เรา เคยสัมผัสนะ คือ องค์หลวงพุธนะองค์ครู องค์นี้น่าจะเป็นองค์น้องนะองค์ หลวงพุธกับองค์ ชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็ดูแตกต่าง ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ